ທຸກຄົນຄິດว่ามันจะดีบ่ถ้าเรามีเงินที่มีคุณสมบัติดังนี้ หนึ่ง. บ่มีคำว่าเฟ้อเพราะถูกสร้างขึ้นมาแบบจำกัด สอง. บ่มีการควบคุมผ่านคนกลางอำนาจขึ้นอยู่กับเฮา ร้อยเปอร์เซ็นต์เต็ม สาม. บ่สามารถยึดอายัดและกวดสอบได้ว่าเฮามีเท่าใดสุดท้ายเฮาสามารถโอนหรือถือติดตัวไปกับเฮาได้ทุกที่ในโลกใบนี้บ่ว่าจะมีจำนวนหลายเท่าใดก็ตาม ถ้าทุกคนคิดว่ามันดีเบิ่งคลิปนี้ให้จบเพราะ Why Money กำลังจะเล่าให้ฟังว่ามันแม่นเงินหยังหลังจากที่ อี พี ก่อนหน้านั้น Why Money ได้เว้าถึงด้านมืดของระบบการเงินปัจจุบันไปแล้วคลิปนี้ Why Money จึงอยากมาแชร์ให้ทุกคนรู้ว่าโลกเฮาได้มีเงินที่ดี หรือภาษาอังกฤษเอิ้นว่า Sound Money เกิดขึ้นแล้วในวันที่ สาม มังกรปี สองพันเก้า ซึ่งมันมีชื่อว่า bitcoin ซึ่งมันได้เกิดขึ้นมาเพื่อตอบโจทย์คุณสมบัติเงินในอุดมคติ สี่ ประการที่ Why Money ได้กล่าวไว้ในต้นคลิปไปแล้วนั่นก็คือ หนึ่ง. มีจำนวนจำกัด bitcoin ถูกออกแบบมาให้มีจำนวนจำกัดอยู่ที่ ยี่สิบเอ็ด ล้านหน่วยเท่านั้น ซึ่งบ่มีไผสามารถสร้าง bitcoin มาเพิ่มเกินกว่าจำนวนนี้ได้แล้ว ด้วยเหตุผลนี้มันจึงกลายเป็นสิ่งที่หายากคล้ายคือกับคำและมันยังสามารถป้องกันบ่ให้มูลค่าลดลงตามกาลเวลาบ่คือกับเงินทั่วไปที่รัฐบาลสามารถสร้างขึ้นมาแบบบ่จำกัด สอง. บ่มีการควบคุมผ่านคนกลาง bitcoin เฮ็ดเวียกอยู่ในระบบที่เอิ้นว่าบล็อกเชนซึ่งเป็นเครือข่าย peer to peer ที่บ่มีธนาคาร รัฐบาลหรือองค์กรใดเป็นผู้ควบคุมมัน ดังนั้นอำนาจของมันจึงขึ้นกับเฮาแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ผ่านกระแจส่วนตัวหรือ private key เพื่ออนุมัติหรือปฏิเสธการเฮ็ดธุรกรรมทางการเงินได้ด้วยตัวเฮาเองเว้าง่ายๆคือเฮามีอำนาจในการถือครองทรัพย์สินของเฮาได้แต่เพียงผู้เดียว สาม. บ่สามารถยึดอายัดและกวดสอบได้ว่าเฮามีเท่าใดเนื่องจากว่า bitcoin เฮ็ดเวียกอยู่ในระบบที่บ่มีคนกลางควบคุม และเฮาก็เป็นผู้ที่ถือกระแจส่วนตัวเพียงผู้เดียว จึงเฮ็ดให้บ่มีองค์กรใดสามารถยึดหรืออายัดทรัพย์สินของเฮาได้ตราบใดที่เฮายังรักษากระแจส่วนตัวนั้นไว้อย่างปลอดภัย นอกจากนั้นการเฮ็ดธุรกรรมในเครือข่าย bitcoin เป็นการใช้ที่อยู่แบบสาธารณะที่บ่ได้เชื่อมต่อกับชื่อหรือตัวตนที่แท้จริงของเฮาโดยตรงถึงแม้ว่าทุกธุรกรรมจะถูกเปิดเผยต่อสาธารณะก็ตาม แต่มันก็บ่ได้เปิดเผยว่าไผเป็นเจ้าของ bitcoin นั้นเว้นเสียแต่ว่าเฮาจะเป็นคนเปิดเผยเอง ดังนั้นมันจึงบ่มีไผสามารถรู้ได้ว่าเฮามี bitcoin เท่าใดซึ่งมันให้ความเป็นส่วนตัวทางด้านการเงินของเฮาได้ดีกว่า สี่. สามารถโอนหรือติดตัวไปกับเฮาได้ทุกที่ bitcoin เป็นทรัพย์สินดิจิตอลขอเพียงแต่มีอินเทอร์เน็ตเฮาก็สามารถส่งไปหาไผก็ได้ในทั่วโลก และที่สำคัญคือเฮายังสามารถรักษา bitcoin มูลค่าหลายร้อยล้านดอลลาร์ได้ในกระเป๋า hardware wallet อันน้อยๆที่สามารถพกพาไปนำเฮาได้ทุกบ่อนในโลกใบนี้ โดยบ่มีข้อจำกัดทางด้านภูมิศาสตร์หรือน้ำหนักขอเพียงแต่จื่อรหัสส่วนตัวของเฮาไว้เฮาก็จะมีทรัพย์สินติดตัวกับเฮาไปตลอดเวลา สรุปแล้ว bitcoin ถูกสร้างขึ้นมา โดยมีเป้าหมายหลักคือ เพื่อเป็นเงินที่ดีในอุดมคติของทุกคน มันเป็นระบบการเงินที่โปร่งใสบ่มีการควบคุมโดยคนกลาง มีความปลอดภัย หายากและนำใช้ได้ง่าย ถ้าทุกคนมักคลิปแบบนี้ฝากกดติดตามไว้ อี พี ต่อไป Why Money จะมาเล่าให้ฟังเพิ่มเติมว่ามันเฮ็ดเวียกจังได